Work, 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 work. You see me heavy work, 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 work.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ สัปดาห์ที่ผ่านมาใครเข้าออเดอร์ buy นะครับ รอตามโซนราคาที่ผมแจ้ง ก็ยินดีด้วยนะครับ ก็กำไรกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนออเดอร์ sell ก็กำไรกันด้วยนะครับ ส่วนคนที่ไม่ได้เข้ามาฟังหรือว่าคนที่ไม่ได้ติดตามผมนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ก็เราวิเคราะห์กันทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับ ท่านก็สามารถมีโอกาสที่จะทำกำไรได้ในทุกสัปดาห์นะครับ สัปดาห์นี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์กราฟนะครับ ประจำวันจันทร์ที่ 18 สัปดาห์ที่ 18 ธันวาคมนะฮะ ก็จะหมดปีแล้วนะครับ ก็สำหรับปีนี้นะครับ ราคาทองคำก็ได้ขึ้นมาทำไฮสูงสุด โอ้โห 2,100 กว่าเลย นะครับ ในส่วนของสัปดาห์ที่ 18 นะฮะ แนวโน้มราคาทองคำนะมีโอกาสที่เปิดตลาดขึ้นมาแล้ว ราคาทองคำจะขึ้นไปต่อได้อีกนะครับ อันนี้ดูใน time frame 4 ชั่วโมง time frame 4 ชั่วโมงนะฮะ แนวรับสำคัญยังอยู่ที่ 2,000 2,000 นะครับ จากสัปดาห์ก่อนนะผมบอกว่า 2,000 ถึง 1995 นะฮะ หรือว่า 1990 ให้เข้าออเดอร์ buy นะครับ ใครเข้าออเดอร์ buy ก็กำไรกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับ ส่วนสัปดาห์นี้นะฮะ แนวรับสำคัญก็ยังอยู่ที่ 2,000 กับ 1995 เหมือนเดิม ราคาอาจจะมีการลง มาก่อนนะฮะ ลงมาแล้วก็ทิ้งไส้ขึ้นไปนะฮะ อาจจะลงมาที่แนวประมาณ 2,000 กับ 1995 แล้วก็ทิ้งไส้ขึ้นไปเหมือนเดิมได้นะครับ อันนี้ใน time frame 4 ชั่วโมง ดูใน time frame day 1 ฮะ 1 แท่งต่อ 1 วันนะฮะ 1 แท่งต่อ 1 วัน ราคาทองคำนะฮะ มีการย่อนะฮะ ย่อจริงๆ และจะขึ้นไปต่อได้อีกนะครับสำหรับใน time frame day 1 นะครับ ในส่วนของ week นะฮะ โอ้โห week ก็เหมือนจะลงได้อีก ถ้า week จะลงได้อีกแนวรับสำคัญนะครับ อยู่ที่ประมาณ 1,960 นะฮะ แต่ผมมองว่าปีใหม่ราคาอาจจะขึ้นไปได้ต่อได้อีกนะครับ อย่างไรก็ตามเดี๋ยวต้อง รอดูตามสถานการณ์อีกทีหนึ่งนะฮะ ปีที่ผ่านมาก็เป็นแบบนี้แหละฮะ เหมือนจะลงนะฮะ สุดท้ายพอปีใหม่มาสิ้นปีปุ๊บมกราปุ๊บราคาทองดีดขึ้นไปนะฮะ แต่ดีดขึ้นไปได้อีกผมว่ามันไม่น่าจะเลยยอดไฮเดิมนะฮะ ขึ้นมาได้อีกก็น่าจะประมาณ 2,040 นะฮะ 2,040 2,060 ไม่น่าจะเกินนี้นะครับอ่ะมาดูในส่วนของการเข้าออเดอร์ buy ประจำสัปดาห์นี้กันดีกว่านะครับ time frame 1 ชั่วโมงนะฮะ เข้าออเดอร์ buy นะครับก็ประมาณที่ 2,000 เหมือนเดิมเลยนะครับ เหมือนสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยนะฮะ อันนี้คือในโซน buy ที่สำคัญนะครับ ส่วนสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีแนวโน้มนะฮะ มีผลของข่าวนะครับในเรื่องของการลด ประกาศลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ ก็ทำให้ราคาทองคำ <coughs> ทุบลงมาก่อนครับ จากนั้นดีดกลับขึ้นมาตามโซนแนวรับแนวต้านเดิมเลยนะครับ โซนเดิมเลย นะฮะ อยู่ในโซนเดิม นะครับ อันนี้ time frame 1ชั่วโมงนะครับ เปิดตลาดมาจะ buy ได้ไหมขอดู M30 ก่อน นะครับ เปิดตลาดมาท่านสามารถ buy ก่อนได้ครับ buy ก่อนแล้วก็ buy แล้วก็มารอ sell ที่ประมาณ 2026 กับ 2030 เนี่ยอาจจะรอ sell ได้นะครับ เดี๋ยวผม ขีดเส้นราคาไว้ให้ นะครับ อ่ะประมาณ 2026 ถึง 2030 นะครับ โซนนี้รอ sell นะฮะเปิดตลาดมานะครับวันจันทร์นะครับ ถ้าราคามันลงไปต่อนะก็ปล่อยมันลงไปก่อนนะครับ แนวรับสำคัญของ buy นะฮะอยู่ที่ประมาณ 2,000 ถึง 1995 เหมือนเดิมเลยไอ้3เส้นล่างเนี่ยแนวรับสำคัญนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของข่าวดีกว่า ในส่วนของข่าวนะครับ วันจันทร์ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ วันอังคารนะครับ วันอังคารก็ไม่มีอะไรมาก วันพุธนะครับ วันพุธก็มี4ทุ่มนะฮะ CB Consumer Confidence นะครับ วันศุกร์ก็มี 4ทุ่มนะครับ2ทุ่มครึ่งกับ4ทุ่มพฤหัส โอ้โห Final GDP นะครับ แนวโน้มอาจทำให้ราคาทองคำนะฮะลงต่อได้ในวันพฤหัสนะครับ จันทร์อังคารอาจจะลงก็ได้เผลอๆพฤหัสศุกร์อาจจะเด้งกลับขึ้นไปได้ เอาแน่เอานอนกับมันไม่ได้นะครับอ่ะกลับมาดูในส่วนของกราฟนะฮะ ยังยืนยันแผนเดิมนะฮะเปิดตลาดมานะครับ ท่านสามารถ buy ขึ้นไปก่อนได้นะฮะแล้วก็ไป sell ที่ 2026 ถึง 2030 เนี่ยโซน sell ได้นะครับ แล้วก็อาจจะพอมันลงมาปุ๊บกำไรก็อาจจะปิดไปก่อน หรือว่าตั้ง stop loss กันกำไรขาดทุนไว้ก่อนนะครับ buy ปลอดภัยก็ 2,000 แล้วก็ 1995 ลึกสุดก็ 1986 นะครับโซนนี้ไปก่อน เดี๋ยววัน จันทร์นะผมจะแจ้งในกลุ่ม Facebook นะฮะ แจ้งทุกวันจันทร์และวันศุกร์นะครับ วันจันทร์และวันศุกร์ย้ำนะฮะ2วันเท่านั้นนะครับ Signal ฟรี ส่วนใครที่ยังไม่ได้อยู่ห้อง VVIP ก็สามารถทักหาแอดมินได้ เดี๋ยวผมจะทิ้ง QR code ไว้ให้ข้างล่างนะครับ แนะนำเลยห้อง VIP นะฮะคุ้มแน่นอนนะครับ เพราะว่า Signal ของทางกลุ่มผมจะไม่แจ้งทั้งวันให้ท่านสับสน เราจะแจ้งราคาครั้งเดียวในโซนราคาที่เหมาะสมเท่านั้น นะครับนะฮะปล่อยให้กราฟทำงานไปนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ วิเคราะห์กราฟวันนี้นะครับ เดี๋ยวปีหน้าปีใหม่นะครับ อาจจะมี เซอร์ไพรส์นะฮะในส่วนของเทคนิคการสอนเทคนิคการเทรดเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ อย่างไรก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานนะครับ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ